สวัสดีค่ะทุกทุกท่านคะยินดีต้อนรับเข้าสู่คุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงสำหรับ เอฟ ซี ท่านใดนะคะที่เข้ามารับฟังคลิปเป็นครั้งแรกฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยนะคะและหากท่านชอบคลิปนี้ก็ฝากกดแชร์เพื่อเป็นอีกหนึ่งกำลังแรงใจให้กับคุณแม่แชร์ข่าวแชร์ดวงด้วยค่ะ สำหรับคลิปนี้นะคะชาวราศีพฤษภท่านสามารถดูได้ทั้งลัคนาและราศีเกิดค่ะท่านใดที่เกิดในช่วงวันที่ สิบสี่ พฤษภาถึง สิบสาม มิถุนาท่านก็สามารถรับฟังคลิปนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ ชาวราศีพฤษภทุกท่านคะดาวพระอาทิตย์ย้ายรอบนี้จะส่งเสริมท่านด้านใดบ้าง เพราะว่าดาวพระอาทิตย์นะคะเป็นดาวแห่งเกียรติยศชื่อเสียงและเขาจะไปเจอกับดาวพระศุกร์และและดาวพระพุธค่ะดาวพระอาทิตย์กับดาวพระพุธเป็นดาวคู่ปัญญาและดาวพระศุกร์ก็คือเป็นดาวตัวแทนแห่งการเงินยศศักดิ์ความรักต่างๆสิ่งที่ของกินของใช้ความสุขนะคะอ่าช่วงนี้ท่านจะต้องมีคำว่าได้แน่นอนค่ะชาวราศีพฤษภแต่ว่าจะได้อะไรเท่านั้นเองและสิ่งที่ท่านได้ก็จะเป็นสิ่งที่ดีๆนะคะแต่เหนือสิ่งอื่นใดก็ยังคงมีเรื่องที่ท่านจะต้องระมัดระวังด้วยเช่นเดียวกันนะคะแล้วอะไรจะเกิดขึ้นกับท่านบ้างพระอาทิตย์จะร้อนแรงขนาดไหนสำหรับสำหรับการย้ายครั้งนี้มารับฟังกันได้เลยค่ะดาวพระอาทิตย์นะคะย้ายในวันที่ สิบสามถึงสิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ค่ะดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนบ้านและครอบครัวจะย้ายเข้าสู่ภพเรือนการงานของชาว ราศีพฤษภนะคะและเดือนนี้จะมีดาวอีกหลายดวงที่มากองกันอยู่ณตรงภพเรือนการงานในช่วงเดือนกุมภาพันธ์นี้ที่สำคัญเขาจะเข้าสู่ภพเรือนพระราหูโอ้ทีนี้ก็บันเทิงละ ทีนี้ก็อยากจะขอเตือนท่านนิดนึงนะคะเพราะว่าพระอังคารพระอาทิตย์ราหูเจอกันนี่อือหือ ไฟกับลมนะคะช่วงนี้ท่านจะมีงานเพิ่มขึ้น มีเรื่องให้ต้องทำมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไปค่ะ แบกรับภาระต้องคือเป็นช่วงจังหวะที่ไม่ค่อยหยุดนิ่ง แต่ในความคือในภาระ หลายอย่างที่เข้ามาจะเป็นสิ่งที่ดีสำหรับท่านงานเพิ่มขึ้นท่านใดที่ทำงานประจำก็เตรียมตัวรับมือได้เลย นะคะหรือช่วงนี้มีเรื่องให้ท่านต้องทำมากกว่าหนึ่งอย่างขึ้นไป จะมีการติดต่อกับผู้คนเพิ่มมากขึ้นมีคำว่าปุบปับฉับพลันเกิดขึ้นโดยเฉพาะในเรื่องของการงานจะมีคนเข้ามาหาด้วยนะคะ คำว่าปุบปับฉับพลัน งานเร่ง งานแทรก งานด่วน งานของท่านจะเกิดการเปลี่ยนแปลง งานที่ไม่คิดว่าจะได้ทำกลับได้ทำ อ่า บางท่านนะคะ คุยเรื่องงานไม่คิดว่าจะสำเร็จกลับสำเร็จ แต่ว่าขอเตือนนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ท่านเป็นคนที่อารมณ์ค่อนข้างที่จะสวิงอยู่นะ ยัง ยังไม่มีความมั่นใจในการตัดสินใจมากนัก แต่ว่ามันจะมีเหตุการณ์บางอย่างนะคะ มายั่วยุทำให้ท่านต้องด่วนตัดสินใจ ต้องรีบตัดสินใจ มันจะมีคำพูดหรือว่าบางสิ่งบางอย่างมาหลอกล่อท่าน ฉะนั้นช่วงนี้นะคะ ถ้าท่านจะตัดสินใจอะไรก็ตาม อย่าตัดสินใจรวดเร็วจนเกินไป อย่าใจใหญ่อย่าโลภมาก ถ้าเขารอไม่ได้ก็ปล่อยเขาไปเลย จะส่งผลเสียกับท่าน น้อยที่สุดหรือไม่ก็ไม่มีเลย ถ้าท่านนะคะตัดสินใจรวดเร็ว ช่วงนี้โอกาสที่ท่านจะตัดสินใจผิดพลาดก็มีสูง อย่าทำอะไรตามใจตัวเองนะคะ ให้ท่านมีสติอยู่ตลอดเวลาระมัดระวัง อย่าใจร้อนวู่วาม อย่าหูเบา อย่าหลงเชื่อใครง่ายๆ ถึงแม้ว่าบุคคลคนนั้นจะเป็นคนที่ท่านไว้ใจได้มากก็ตาม นะคะ ระวังคนหลอกลวงค่ะ ช่วงนี้ตัวท่านเองก็ให้มีสติในการใช้จ่ายด้วยนะคะ จะทำอะไรอย่าใจร้อนนะ ช่วงนี้รู้สึกว่าชาว ลัคนาราศีพฤษภ ชาวราศีพฤษภนะคะ ท่านค่อนข้างที่จะใจร้อน มันจะมีเหตุการณ์บางอย่างนะคะ มันเหมือนกับมีบางอย่างมากระตุ้นให้จิตใจของท่าน การเงินของท่านอยู่ในช่วงจังหวะที่อาจจะต้องใช้จ่ายเงินไปกับงานนะคะ มีเรื่องให้ท่านต้องใช้จ่ายเงินไปกับเรื่องราวภายในบ้านและครอบครัว การเงินอยู่ในช่วงจังหวะที่จ่ายเยอะแต่ก็รับเยอะเช่นเดียวกันนะคะ เพราะว่าดาวพระพุธเป็นดาวการเงิน และช่วงนี้ตัวท่านเองก็เก่งด้านการหาเงิน เป็นคนที่ขยันคล่องแคล่ว เป็นคนที่ ทำนั่นทำนี่อยู่ตลอดเวลา ถ้าท่านใดที่ค้าขายผ่านโลกโซเชียลออนไลน์นะ ช่วงนี้ยอมอดหลับอดนอนนะ ท่านจะเป็นคนที่ขยันมากๆนะคะ คือสู้ไลฟ์สดแบบไม่ถอยอ่ะ เหนื่อยไม่กลัวนะคะ เพราะท่านเห็นยอดยอดการสั่งซื้อแล้วมันจะมีบางอย่างมากระตุ้นทำให้ท่านขยัน ท่านจะอยากมีอยากได้นะคะ และท่านใดที่ทำงานกับคนในบ้านและครอบครัว อืม ช่วงนี้ก็ค่อนข้างที่จะโดดเด่น และท่านจะได้รับการมอบหมายจากคนในครอบครัว เขาไว้วางใจ แต่งตั้งให้ท่านนั้น เป็นผู้จัดการ หรือไม่ก็เป็นผู้บริหาร มี มี มีเต็มที่กับการตัดสินใจ นะคะ เขาจะยก ภาระต่างๆให้ท่านนั้น คือมีอะไรก็ตาม ตัดสินใจได้เต็มที่ อืม เขาจะเชื่อมั่นในตัวท่านนะคะ ชาวพฤษภช่วงนี้ไม่ธรรมดานะ คนเชื่อถือ และที่สำคัญนะคะ ญาติพี่น้อง ก็จะให้การช่วยเหลือดีด้วยเช่นเดียวกัน แต่ว่าให้ท่านระมัดระวังนิดนึงนะคะ ช่วงนี้ถึงแม้ว่าการงานของท่านนะคะ จะเป็นไปในทิศทางที่ดีได้เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆเงินเก่าจากงานเก่าก็เข้ามานะคะ ผลงานดีทำอะไรก็ถือว่าค่อนข้างที่จะโดดเด่น แต่สิ่งหนึ่งที่ท่านจะต้องระมัดระวังก็คือว่าในช่วงนี้นะคะ ระวังจะทะเลาะกับคนรอบข้างกับคนในครอบครัวกับคนที่เกี่ยวข้องกับงาน ฟังแล้วไม่ต้องกลัว ถ้าท่านมีสติระมัดระวังไม่มีปัญหาแน่นอน แต่สิ่งที่จะต้องเตือนก็คือว่าจะไม่บอกแต่มุมดีๆนะคะ ช่วงนี้ตัวท่านก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะทำอะไรรวดเร็วด้วย อืม ท่านคือ ถ้าตัวตนที่แท้จริงของท่านเป็นยังไง ท่านจะเปิดเผยออกมาเลย ช่วงนี้ บางท่านก็จะยุ่งอยู่แต่กับการแต่งตัวปรับเปลี่ยนตัวเอง ฉีดน้ำหอมซื้อเสื้อผ้าใหม่ ปรับเปลี่ยนลุคปรับเปลี่ยนตัวเองนะคะ บางท่านก็จากที่ไม่ค่อยจะขยัน เออ ช่วงนี้รู้สึกว่ากลับมามีไฟนะคะ พร้อมสู้พร้อมลุย มันเหมือนกับมีบางอย่างมากระตุ้นจิตใจของท่าน แต่เหนือสิ่งอื่นใดจะทำอะไรก็ตามนะคะ ช่วงนี้ให้ท่านระมัดระวังศัตรู ระวังคนกลั่นแกล้งรังแก ระวังคนในสายงาน ที่ท่านระวังคนในสายงาน อืม เขาจะกลั่นแกล้งโดยเฉพาะศัตรูคนที่เขานั้นไม่ชอบหน้าท่าน หรือแม้แต่ ใครบางคนที่ท่านไม่รู้ตัวว่าเขานั้นไม่ค่อยชอบหน้าท่าน อืม ระวังนะ ช่วงนี้เขาจะกลั่นแกล้ง เพราะว่าชาวราศีพฤษภจะเป็นคนที่ค่อนข้างที่จะ โดดเด่นในเรื่องของการทำงานนะคะ แก้ไขกับปัญหาเก่งด้วย เป็นคนที่ขยันและสู้ เป็นคนซื่อสัตย์ด้วยนะ ท่านเป็นคนที่มีความอดทนสูง ส่งผลให้ผู้หลักผู้ใหญ่มักจะมอบหมายงานสำคัญสำคัญให้ท่านรับผิดชอบ จุดนี้ล่ะค่ะ จะเป็นที่มาของคนกลั่นแกล้งรังแกคนอิจฉาตาร้อนนะคะ และต่อมาอย่าใจใหญ่ ท่านใดที่คิดจะเป็นหนี้ ท่านจะต้องคิดดูให้ดีๆ ในช่วงนี้ สำหรับท่านใดที่มีโรคประจำตัวเก่าๆ แต่ว่าไม่ได้เป็นมานาน ก็ระมัดระวังโรคประจำตัวเก่าๆที่ท่านเคยเป็นจะกลับมากำเริบอีกครั้งหนึ่งนะคะ ระวังคนสร้างปัญหา ระวังคนจะทำให้เดือดร้อน ฉะนั้นอย่าหูเบาเชื่อคนง่าย และต่อมานะคะ ในช่วงระยะเวลานี้ ท่านค่อนข้างที่จะทำนั่นทำนี่ ค่อนข้างที่จะขยัน นะคะ ทำไม่หยุดให้ท่านดูแลสุขภาพให้ดีๆด้วย สรุปนะคะ ดาวพระอาทิตย์ย้ายรอบนี้ ดวงชะตาของท่านค่อนข้างที่จะโดดเด่น งานดี รายรับเพิ่มมากขึ้น แต่รายจ่ายที่เกี่ยวกับบ้านและครอบครัวและตัวท่านเองก็จะสูงขึ้นด้วยเช่นเดียวกัน บางท่านจะได้ใช้จ่ายเงินไปกับการแก้ไขปัญหาเพื่อจบปัญหานะคะ ท่านใดที่มีคดีความไกล่เกลี่ยต่างๆ สุดท้ายแล้วจะสำเร็จมันจะมีข่าวดีๆเกิดขึ้นในช่วงนี้ล่ะ ขออวยพรให้ชาวราศีพฤษภทุกท่านเฮงๆปังๆ หยิบจับอะไรก็เป็นเงินเป็นทอง กราบขอบพระคุณทุกๆการติดตามเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ